สวัสดีครับ ผมหนึ่งเอกพลพลนาวีนะครับ ในฐานะพิธีกรในวันนี้นะครับ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การไลฟ์ครั้งสำคัญที่สุด ขอเชิญคุณมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย และคุณเฉลิมชัย ชินเชิดพงศ์ล่ามประจำตัวผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย เข้าสู่การประกาศรายชื่อในครั้งนี้ครับ
สวัสดีครับ
年の12月からタイ代表の監督になった、石井です。よろしくお願いします。
ก็ตั้งแต่
また今回2月に新会長になられたマダムパンさん、そしてスポンサーの皆さん、ここからは23名のメンバーを発表したいと思います。
จากนี้ไปเราจะประกาศรายชื่อ 23 คนนะครับ
名前、クラブ名で順番に発表したいと思います。
ก็จะพูดเรียง
パティワ、バンコクユナイテッド。
ปฏิวัติคำไหม ทูแบงคอกยูไนเต็ด
サラノン、チェンライユナイテッド。
สรานนท์อนุทิน สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด
ブンヤキャット、ウタイタニ FC。
บุญเกียรติวงศาแจ่ม อุทัยธานี FC
パンサー、ブリラムユナイテッド。
พรรษาเหมวิบูลย์ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
エリアス。